นิทานเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคนที่เมื่อรับปากใครแล้วก็ยึดมั่นในคำสัญญานั้น แม้จะไม่รู้ว่าผลที่เกิดขึ้นจะเป็นเช่นไร มาฟังนิทานเรื่อง ชายในหนังหมีกันเลย กาลครั้งหนึ่ง ทหารหนุ่มคนหนึ่งกลับมาจากสงคราม เขาตั้งใจที่จะกลับมาอยู่บ้านกับพ่อและแม่ที่เขาจากไปนาน แต่ก็กลับพบว่าพ่อและแม่ของเขานั้นเสียชีวิตลงหมดแล้ว ชายหนุ่มจึงขายบ้านและทรัพย์สมบัติทั้งหมด และออกเดินทางเร่ร่อนไปตามที่ต่างๆ ระหว่างทางเมื่อเจอกับคนยากไร้ ชายหนุ่มผู้ใจดีก็จะแบ่งปันเงินทองหรืออาหารให้กับพวกเขาเสมอๆ หลังจากเดินทางร่อนเร่ไปเรื่อยๆ จนถึงชายป่าแห่งหนึ่ง เขาก็พบกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งกำลังจะจมน้ำ ชายหนุ่มจึงได้ช่วยไว้ แล้วก็แบ่งขนมปังก้อนสุดท้ายให้ชายแปลกหน้าคนนั้นด้วย ชายแปลกหน้าขอบใจ แล้วบอกกับชายหนุ่มว่า เขาจะเป็นคนที่โชคดีและร่ำรวยมากๆ ถ้าสามารถอดทนไม่อาบน้ำหรือว่าทำความสะอาดร่างกายของตนเป็นเวลา7 ปีได้ ชายหนุ่มประหลาดใจ เขาไม่ได้อยากเป็นคนโชคดีหรือร่ำรวย เพียงแต่อยากรู้ว่าเรื่องที่ชายแปลกหน้าพูดจะเป็นเรื่องจริงได้อย่างไร จึงรับปาก แต่แล้วชายหนุ่มก็ต้องประหลาดใจยิ่งขึ้น เมื่อชายแปลกหน้าเสกเสื้อคลุมหนังหมีให้เขาห่มทับลงบนตัว และกำชับว่าห้ามถอดโดยเด็ดขาด ถ้าอยากได้เงินทองก็ล้วงเข้าไปหยิบในกระเป๋าเสื้อคลุมหนังหมีได้ตามต้องการ พูดจบชายแปลกหน้าก็หายตัวไป ชายหนุ่มจึงออกเดินทางไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง ระหว่างทางเมื่อเจอคนยากจน เขาก็ล้วงหยิบเงินจากเสื้อคลุมแจกจ่ายให้ น่าประหลาดนะ ที่เงินในเสื้อคลุมหนังหมีเนี่ยไม่เคยหมดลงเลย เมื่อล้วงเข้าไปทีใดก็เจอเงินทุกครั้ง เวลาผ่านไป1 ปี ชายหนุ่มไม่ได้อาบน้ำเลยตลอดทั้งปี ตามสัญญาที่เขาได้ให้ไว้กับชายแปลกหน้าผู้วิเศษ ผมของเขายาวรุงรังและดูสกปรก เล็บมือเล็บเท้าก็เช่นกัน หนำซ้ำยังมีกลิ่นตัวรุนแรง ใครๆต่างก็เรียกเขาว่าชายในหนังหมี เพราะนอกจากจะใส่เสื้อคลุมหนังหมีแล้ว กลิ่นตัวของเขาเหม็นเหมือนกับหมีตัวใหญ่ๆที่ไม่เคยอาบน้ำมาก่อนเลยล่ะ วันหนึ่งชายในหนังหมีได้พบกับชายชราคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ข้างทางท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บ เมื่อสอบถามจึงได้รู้ว่าชายชราเนี่ยเดินทางไปค้าขายแต่ถูกโจรปล้นเอาเงินไปจนหมด เขาไม่มีเงินจะเข้าพักในโรงแรมอุ่นๆ ไม่มีแม้แต่เศษเหรียญจะซื้อขนมปังสักครึ่งก้อนประทังความหิว ชายในหนังหมีจึงช่วยเหลือเขา เขาพาชายชราไปพักในโรงแรมอุ่นๆ เลี้ยงอาหารชายชรา และก็ยังให้เงินทองมากพอที่จะทดแทนเงินค่าสินค้าที่ถูกขโมยไป ชายชราดีใจมากจึงขอตอบแทนบุญคุณด้วยการยกลูกสาวให้แต่งงานด้วยหนึ่งคน โดยให้ชายในหนังหมีเนี่ยเป็นคนไปเลือกเอง จริงๆแล้วชายในหนังหมีก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานหรอก แต่เขาอยากจะลองใจสาวๆว่าจะกล้าแต่งงานกับคนสกปรกอย่างเขาเพื่อตอบแทนบุญคุณแทนพ่อหรือไม่ เมื่อลูกสาวทั้งสามรู้เรื่อง ลูกสาวคนโตและคนที่สองไม่ยอมแต่งงานด้วยและยังแสดงท่าทีรังเกียจ แต่ลูกสาวคนเล็กไม่อยากให้พ่อผิดคำสัญญาจึงยอมแต่งงานซะเอง ชายในหนังหมีรู้ว่าหญิงสาวน่ารักคนนี้ยอมแต่งงานกับคนสกปรกอย่างเขาเพราะความกตัญญู จึงทำแหวนขึ้นมาวงหนึ่งสลักชื่อของเขาและเธอไว้ จากนั้นก็หักแหวนออกเป็นสองส่วนโดยให้ครึ่งที่สลักชื่อหญิงสาวให้เธอเก็บไว้และก็บอกว่าเขาจะกลับมาหาเธอเพื่อแต่งงาน จากนั้นชายในหนังหมีก็ออกเดินทางเร่ร่อนและให้ทานกับคนยากจนต่อไป นับตั้งแต่วันนั้นหญิงสาวก็ได้แต่เฝ้ารอคู่หมั้นของเธออย่างซื่อสัตย์โดยไม่สนใจว่าพี่สาวทั้งสองของเธอนั้นจะเยาะเย้ยแค่ไหน เวลาผ่านไปจนครบ7 ปีชายแปลกหน้าผู้วิเศษก็ปรากฏตัวต่อหน้าชายในหนังหมีอีกครั้งและก็ให้พรเขาตามที่ได้สัญญาไว้ ชายในหนังหมีจะได้อาบน้ำแล้ว เขาอาบน้ำขัดเอาขี้ไคลออกมาได้ก้อนใหญ่เท่ากับลูกบอลแน่ แถมยังตัดผมโกนหนวดโกนเคราจนสามารถเอาไปยัดหมอนแทนนุ่นได้ตั้งหนึ่งใบ เมื่อทำความสะอาดร่างกายเสร็จแล้วชายในหนังหมีก็กลายเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลาและร่ำรวยเขาเดินทางกลับไปยังบ้านคู่มั่นแต่ไม่มีใครจำเขาได้เลย เขาบอกกับชายชราว่าอยากจะขอแต่งงานกับลูกสาวบ้านนี้ ชายชราจึงเชื้อเชิญให้เขาเข้าบ้านและให้ลูกสาวคนโตและคนที่สองจัดหาอาหารให้ โดยที่ลูกสาวคนเล็กไม่ได้ออกจากห้องเลย จนกระทั่งถึงเวลารับประทานอาหาร เมื่อเจอหน้ากันเธอก็ยังจำหน้าคู่มั่นในหนังหมีของเธอไม่ได้อยู่นั่นเอง ขณะทานอาหารเมื่อชายหนุ่มถามว่าเขาจะขอแต่งงานได้หรือไม่ หญิงสาวรีบปฏิเสธบอกว่าเธอมีคู่มั่นอยู่แล้ว ชายหนุ่มยิ้มอย่างดีใจและแอบใส่แหวนที่หักครึ่งหนึ่งที่เขาเก็บไว้ลงไปในแก้วน้ำของหญิงสาว เมื่อหญิงสาวยกแก้วขึ้นดื่มเธอก็ต้องตกใจที่ได้พบแหวนอีกครึ่งวงในแก้ว และเมื่อเอามาต่อกับแหวนอีกครึ่งหนึ่งที่เธอเก็บไว้ หญิงสาวยิ้มอย่างดีใจชายหนุ่มก็เช่นกัน ชายหนุ่มเล่าเรื่องทั้งหมดให้หญิงสาวฟังพร้อมกับขอเธอแต่งงานแล้วทั้งคู่ก็ได้แต่งงานและครองรักกันอย่างเป็นสุข ความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรมีนะเพื่อนๆมันเป็นคุณสมบัติที่บอกว่าเราเป็นคนดีและก็มีศักดิ์ศรีมากๆเลย เพื่อนๆที่รับปากคุณพ่อคุณแม่ว่าฟังนิทานเรื่องนี้จบแล้วจะนอนก็รีบนอนได้แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังกันใหม่นอนหลับฝันดีจ้า